สวัสดีจ้า สบายดี สบายดีเด้อมื้อนี้มนมา พามากินอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> กินตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นใส่อัน ใส่หน่อไม้แล้วก็โรยด้วยเม็ดกระถิน <laughs> หยับเข้าก่อนอยู่ไกลโพดเนาะ ยอดกระถิน ยอดกระถินอ่อนๆ มันตัด ตัดให้เพิ่นแตก แด่แล้วก็จงไว้ให้อัน จงไว้กินหมากมันนำเนาะ ตัด ตัดสามต้น จงไว้ต้นหนึ่งไว้ ไว้กินหมาก เพราะว่าคันตัดเบิดแล้วสิบ่ได้กินหมากเนาะ สิได้กินตั้งแต่ยอด หน่อไม้พร้อม <laughs> ตำใส่หน่อไม้ เอามากินเป็นหน่อ หน่อไม้ที่ไปเอาอยู่สวนมื้อนั้นล่ะ <laughs> เผ็ด กินหักก็ได้สามคำเผ็ดแล้ว อืม แต่ว่า คันคนอื่นกินก็บ่เผ็ดดอก <laughs> เพราะว่ามนเป็นคนที่ กินเผ็ดบ่ได้เนาะ สีสันก็เลย บ่จัดจ้าน <laughs> มันเป็นโรคกระเพาะ <laughs> กินรสจัดบ่ได้ แต่ว่าข้าวปุ้นนี่ก็เป็นข้าวปุ้นข้าวปุ้นแป้งเนาะบ่แม่นข้าวปุ้นดอง หน่อไม้ไผ่ ไม้ไผ่ สามฤดู ก็เลยที่กินเบิดนี่ คือมันหลายคักแท้ <laughs> ตอนตำมันว่าแม่นนั่น ว่าแม่นน้อย เจ้าของผัดย้านเจ้าของบ่อิ่ม บัดกินบ่ทันได้ขนาด รู้สึก <laughs> รู้สึกว่าให้ได้สิกินเบิด หรือให้ได้สิกินเหลือ <laughs> อือฮึเนี่ย อืม มื้อนี้ฟ้าแดดแจ่มขนาดเลย มื้อนี้วันที่ ที่เท่าไหร่ฮะ ที่สองวะ ที่สองตุลาแม่นละ ที่สองตุลาพายุบัวลอยเบิดละ <laughs> ฝนก็เลยเซาตกละ แต่ว่าตามที่ฟังข่าวเพิ่นว่า ยังสิตกอีกอยู่ในวันที่สี่ที่ห้า อืม <coughs> อืม <coughs> โอ้ยขออภัยด้วย สมัครแล้ว I love you แล้ว <laughs> เอาสดๆเลยได้บ่ได้ตัดต่อเลยเด้อ ขี้คร้านตัดต่อ <laughs> มันบ่แม่นหยังดอกมันเข้าเข้าแอป เข้าแอปยาก เข้าแอปตัดต่อยาก อืม กินบ่สุภาพก็ขออภัยเด้อ มันก็เฮ็ดคลิปไปมั่วเนาะ บางมื้อก็ไปสวนยาง <laughs> บางมื้อก็ไปเอาหน่อไม้ มื้อนี้พากิน บ่มีแนวทางเลย <laughs> บ่มีแนวทางเลยว่าสิลงคลิปหยัง สิเอาอันคลิปใดเป็นหลัก อืม เมื่อวานนี้ไปสวน ไป เอาหน่อไม้ ไป ใส่ปุ๋ยยาง ใส่ปุ๋ยยางพร้อมแล้วค่ะ เอาหน่อไม้พร้อม อืมอุตส่าห์ ได้ไม้ได้ของเล่นมา บ่รู้ว่าเปิดบ่เป็นหรือว่ามันบ่เข้ากับโทรศัพท์ <laughs> เพราะว่า เอาเอาใส่เครื่องของลูกแล้วแล้วมันได้บัดพอเอามาใส่เครื่องของมนแล้วมันบ่ได้ ไมค์หั้นน่ะ สงสัยโทรศัพท์มันโหล <laughs> มันมันบ่รองรับไมค์มันบ่รองรับไมโครโฟน <laughs> ได้ได้สิมีเงินนั่น ซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะ ได้ใหม่มาแล้วบ่ประโยชน์บัดนี้ ได้ใหม่มาแล้วโทรศัพท์บ่รองรับ <laughs> อืม มนก็มีโทรศัพท์สองเครื่อง เครื่องหนึ่งอะ เสียบเสียบกลบ่เข้าเครื่องหนึ่งเสียบเข้าสะพัดอัน เล่นใหม่บ่ได้ แล้วก็ญาดเอาของลูกเครื่องหนึ่งบัดนี้ <laughs> ญาดเอาของลูกมายืม <laughs> แม่ยืมได้แป๊บนึงเพราะว่า <laughs> ไปบ่ทันเด้อซั่น <laughs> รอถ้าได้ ได้เงิน <laughs> ได้เงินจากอากาศก่อนเนาะจึงค่อยสิซื้ออีกเครื่องหนึ่ง <laughs> สะท้อนแสงแดดเที่ยงเนาะ ขออภัยเด้อภาพ <laughs> ภาพแสงสะท้อน กินไปกินมาเบิดแท้เด้ หึ <laughs> กินโลด อย่าดีดใส่ขุมตาเด้อ บ่เห็นหุ่งไปได้แบบนั้น ใกล้สิออกพรรษาอะ เด็กน้อยจูด จูดหมากกะโพก แตกต้มจ้ำต้มจ้ำอยู่ แต่ว่ากันยังหลายมืออยู่เด้เนาะ ยังหกมือวะ จังสิออกพรรษา แม่นบ่หกว่าห้ามื้อนี้วันที่ วันที่สองเนาะ ออกพรรษาก็วันที่เจ็ด ยังห้ามือ <laughs> ยังห้ามือก็ออกพรรษาแล้ว วันนี้เด็กน้อยจูดกระโพก น้องหมาค่อย ยานเสียงมากระโพก มาดุดยั่ววางขาพี่ <laughs> เนี่ย ตารู้ตนนะ เพิ่นยานมากระโพกนะ คันเอาเข้าคักฮอดมืออัน มืออันออกพรรษาแท้ๆนะ สั่นอยู่ <laughs> สั่นวักๆอยู่เป็นตารู้ตน น้องหมาข่อย เข้าไป เข้าไปหาเฮาอยู่ในเฮือนแล้วกะ มนดูดเขาว่างขาเฮา <laughs> ดูดบ่ดูดธรรมดาดิดูดสั้นวักๆพร้อมเด้ ปานว่างั้นลูกหมาตกน้ำพุ่นละ <laughs> ไปตายรู้ตน เลื่อม <laughs> แดดเที่ยง นั่งกินอยู่หลังบ้าน หญ้า น้องหญ้าตัดตัดแป๊บเดียวกับป้งอันอยู่หลังบ้านเลย กินไปกินมาสิเบิดแท้เด้ บ่ลั่นบ่พันเลย <laughs> กินบ่สุภาพขออภัยเด้อ <laughs> อืม เม็ดกระถิน กระถินงามงาม อืม ต้นอยู่ข้างหลังเนี่ยต้นกระถิน <laughs> เดี๋ยวเห็นเงาเพิ่นอยู่ค่ะ <laughs> บ่ได้บ่ได้อัน ห่อนเพิ่นลงเด้ ปะไว้กินหมากมีแต่ต้นอยู่ข้างอยู่ข้างไปทางเบื้องนั้นหั่น ห่านเพิ่นลงกินยอด น้องแพรมาถามว่าต้นนี้เอาไว้ให้หยังเอาก็ไว้กินหมากตัว <laughs> ห่านลงเบิดก็บ่ได้กินหมากแหละ น้องแพรเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเด้เวียกอยู่ต่างต่างเมือง ต่างเมืองต่างแขวงพู้น เพิ่นเฮ็ดอ่า สิบสิบสี่มื้อ พักเจ็ดมื้อนะ ไปเฮ็ดสิบสี่มื้อแล้วก็พักเจ็ดมื้อแล้วก็กลับมา นั่งบ่ถนัด <laughs> นั่งกับขาขึ้น <laughs> ซีกซ้ายซีกขวาอยู่ อืม เม็ดกระถิน บ่ได้เอาอั่นบ่วงเอาช้อนหยังมาเดะนี่ ลืม ลืมเอามา หยุ่มกินโลด หิว หิวข้าวแรง ตอนนี้ บ่ายสองบ่ายสองครึ่งแล้วเกือบสามแล้ว ตอนเช้าวัดชานทำความสะอาดบ้าน กวาดถูบ้าน อยู่แคมทาง <laughs> เด็กน้อยขี่รถผ่าน ขี่รถไฟฟ้าผ่าน จับฟืนไปฟืนมาจะกินสิกินยอดได้ <laughs> เบิดแท้ <laughs> เดี๋ยวเหลือน้อยเดียว อืมเนี่ย กินไปกินมาเบิดจานแท้เนาะ ลืมเอาเจียกระดาษมาอีก หิวข้าวแห้งอันไหนก็ลืม อืมว่าแม่นสิบ่เบิด อืม เหลือน้อยเดียว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะยาวแล้ว แล้วจังสิไปเอา เอาบ่วงเอาช้อนมาตักกินบัดนี้ มันหยิบบ่ได้ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของมนได้เด้อ เพื่อให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย